หนึ่งร้อยซับ
วู้
สวัสดีครับผมเพชรย้อมสิบสองปีนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวบ้านเพชรย้อมสิบสองปีนะครับไป
เรื่องเขากูไปไหนวะ
โอ้ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ตามไปเลยครับ บ้านใหม่เพชรย้อมครับบ้านเก่าหลังคารั่ว
ห้อง อันนี้ห้องนะครับบ้านเก่าก็หลังคารั่วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเก่าเลยนะครับ
ไปตัดนะครับ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้แหละครับนี่ครับก็ถึงแล้วนะครับไปไปดูด้านในกัน
ตัดก่อนนะครับ บ้านในด้านในก็โล่งนิดนึงนะครับ
จากบ้านใหม่มาบ้านเก่าห่างกันสองกิโลนะครับ
นี่นะครับ
ตาวเลยนะ นี่ครับถุงน้ำยาไตของพ่อเพชรย้อมนะครับ
นี่นะครับ
อันนี้มะม่วงที่บางบิ๊กเขามากินครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นนมนะครับนมเดี๋ยวจะเอาไปไว้ห้องนู้นอยู่นะครับไปไปดูด้านบนกัน
เดี๋ยวเขาเขาจะทุบทิ้งแล้วนะครับตรงนี้
โอ้โหพี่อย่างรกเลย
กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านของเพชรย้อมนะครับ
รกมากนะครับก็
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อย่าเหยียบแรงนะเว้ยเดี๋ยวแม่งหัก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ร่วงหมดเลยนะเว้ย
ครับ
ไป
ยาวไปครับคลิปนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเว้ยล้างมือล้างมือ
แต่ก่อนตรงนี้มีห้องนะแต่ก่อน
ล้างมือก่อนนะครับท่านผู้ชม
เราต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ
ล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือกันด้วยนะครับ นี่ล้างมือให้ตะกล้องด้วย
เราต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ ตามนโยบายของลุงตู่นะครับ
ลุงตู่มันเอ่อนะครับ
เดี๋ยวไปหาด่าเขาเยอะเดี๋ยวช่องบินนะครับ
ไปไหนต่อ
ก็ขอตัดจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ